สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าจะใกล้ตัวหลาย ๆ คนนะครับ เรื่องของคนใจดีนะครับ ที่บางทีความใจดีมากๆ มันก็อาจจะย้อนกลับมาทำให้เราเอ่อโดนเอาเปรียบได้ง่าย ๆ เรามีเนื้อหาที่น่าสนใจมาก ชื่อว่า แปด จุดอ่อนที่ทำให้คนที่ใจดีชอบโดนเอาเปรียบอยู่ในมือ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันดูครับว่าไอ้จุดอ่อนหรือกับดักความคิดพวกเนี้ยมันคืออะไรกันแน่
สวัสดีค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าคุยจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเนื้อหานี้ไม่ได้แค่บอกว่า เออ ใจดีแล้วไม่ดียังไงนะคะ แต่เขาชี้ให้เห็นถึงรูปแบบพฤติกรรมหรือความคิดบางอย่าง ที่มัน เออวนๆ ซ้ำๆ ในกลุ่มคนใจดีมากๆ ซึ่งบ่อยครั้งเลยค่ะ ที่มันนำไปสู่ผลเสียกับตัวเอง คืออาจจะไม่รู้ตัว หรือบางทีก็รู้แหละ แต่หยุดมันไม่ได้สักที
ครับ ถ้าพูดถึงรูปแบบที่ว่าเนี่ยเอ่อจุดแรก ๆ ที่เนื้อหาคนเน้นเลยก็คือเรื่องขอบเขตหรือ boundaries นี่แหละครับ ดูเหมือนจะมีปัญหาตั้งแต่เรื่องการไม่รู้ลิมิตตัวเอง ไปจนถึงไม่กล้าปฏิเสธ แล้วก็ไม่รู้วิธีขีดเส้นให้คนอื่นด้วย มันเหมือนมันเรื่องเดียวกันไหมครับ แต่คนละมุมมองหรือเปล่าครับ พอไม่รู้ว่าตัวเองไหวแค่ไหนก็เลยอ่ะไม่กล้าบอกปัด สุดท้ายก็เลยเอ่อตั้งกำแพงไม่เป็น
อืม มองแบบนั้นได้เลยค่ะ คือมันเกี่ยวกันไปหมดเลย ถ้าเราไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วเราให้ได้แค่ไหน รับไหวแค่ไหนเนี่ย การจะบอกปัดเวลาคนมาขอ หรือจะบอกว่าเออตรงนี้มันเกินไปแล้วนะ มันก็จะยากมากๆค่ะ แล้วพอไม่มีเส้นแบ่งที่มันชัดเจน คนอื่นเขาก็อาจจะค่อยๆ ล้ำเข้ามาล้ำเข้ามาเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ครับครับ
จนกลายเป็นการเอ่อช่วยเหลือจนตัวเองลำบาก กลายเป็นการแบกภาระไป แล้วสุดท้ายก็อาจจะนำไปสู่การถูกเอาเปรียบนั่นแหละค่ะ เหมือนเราเปิดประตูบ้านเรากว้างเกินไปนิดนึง
ตัวเองมันก็มีอะไรซับซ้อนเหมือนกัน อย่างที่เนื้อหาชี้ไปที่แบบ การหวังให้คนอื่นเห็นคุณค่าของเรา ผ่านการที่เราให้เขาเยอะๆ หรือว่ากลัวไม่ถูกยอมรับ กลัวว่าถ้าไม่ทำให้เขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่รักไม่ชอบเรา หรือแม้แต่กลัวทำให้คนอื่นผิดหวัง ก็เลยต้องขับขับยอมทำตามไปเรื่อยๆ มันเหมือนเป็นวงจรเลยนะครับที่แบบให้ไปก่อน หวังว่าจะได้การยอมรับกลับมา แต่สุดท้ายอาจจะไม่ได้อะไรเลย แถมเหนื่อยอีกต่างหาก อย่างที่เขาว่า ความเหนื่อยที่ไม่มีใครเห็นจริง
ใช่ค่ะ และผลลัพธ์ที่ตามมาเนี่ยมันก็น่าเสียดาย คือการให้ไปมากเกินไปจนหมดตัวคำว่าหมดตัวนี่คือหมดทั้งพลังงาน เวลา หรือบางทีก็เป็นเงินทองทรัพยากรเลยนะคะ ให้ไปจนตัวเองแทบจะไม่เหลืออะไรเลย แล้วสิ่งที่ได้กลับมามันก็อาจจะแบบไม่คุ้มค่า ไม่สมดุลกับที่ทุ่มเทไปเลย ซึ่งจุดเนี้ยมันก็น่าจะโยงไปอีกประเด็นที่น่าสนใจในเนื้อหาเหมือนกันนะคะ คือการไม่เคยคัดสรรคนที่เข้ามาในชีวิต
ๆอ้อ จริงด้วยครับ ประเด็นนี้ก็น่าคิด ทำไมล่ะครับทำไมความใจดีมันถึงกลายเป็นว่า เราไม่เลือกคบคนได้ล่ะครับ
เนื้อหาเขาชี้ว่าบางทีมันอาจจะเกิดจากความเชื่อฝังใจลึกๆนะคะว่า การให้การช่วยเนี่ยมันคือความดีสากลแบบ ไม่ว่าช่วยใครช่วยเรื่องอะไร บริบทไหนมันดีหมด โดยอาจจะลืมมองไปว่า เอ๊ะ คนคนนี้เป็นยังไงนะ บริบทตอนนี้มันใช่เวลาไหม หรือบางทีก็อาจจะทำเพื่อความสบายใจของตัวเองเป็นหลัก คืออยากรู้สึกดีที่ได้ช่วยก็เลยช่วยทุกคนไปหมด กลายเป็นว่าทุ่มเทให้ทุกคนเท่ากัน โดยอาจจะไม่ได้ทันระวังว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์บางอันมันอาจจะ toxic หรือเปล่า หรือมีใครที่แบบจ้องจะเอาเปรียบเราอยู่หรือเปล่า การที่เราไม่ได้คัดกรองตรงนี้เลย มันก็เลยเปิดช่องให้เรากลายเป็นเหยื่อได้ง่ายขึ้นนะคะ
นี่ดูตามาตาเรอนี่มันส่งผลเสียได้ร้ายแรงกว่าที่คิดจริง ๆ นะครับ มีประโยคในเนื้อหาที่ผมอ่านแล้วแบบจุกเหมือนกันนะ ที่เขาบอกว่ายิ่งเสียสละให้ทุกคน ยิ่งสูญเสียตัวตนไปทุกวัน แล้วก็มีคำเตือนที่ค่อนข้างแรงเลยว่า วันหนึ่งคุณก็จะล้ม แต่จะไม่มีใครเลยที่ช่วยคุณ โอ้โห มันเห็นภาพเลยนะครับ คนที่ให้ให้ให้จนตัวเองหมดแรง ล้มลง แล้วก็มองไปรอบๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย
อืมซึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยค่ะ มันก็พามาสู่บทสรุปที่สำคัญมากๆ จากเนื้อหาที่เรากำลังดูกันอยู่ คือ ถึงแม้ว่าการเป็นคนใจดี การให้การช่วยเหลือเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ แต่ว่าการรักษาสมดุลนะคะสำคัญที่สุดเลย การรักษาขีดจำกัดของตัวเอง แล้วก็การรักตัวเองเนี่ยต้องมากก่อนเสมอ ไม่ใช่ว่าเราเห็นแก่ตัวนะคะ แต่ว่ามันคือการดูแลตัวเอง เพื่อให้เรายังมีแรง มีพลัง มีใจ ที่จะเป็นคนใจดีต่อไปได้แบบยั่งยืนนะคะ การเราที่เราต้องรู้จักตั้งขอบเขตให้เป็น เรียนรู้ที่จะปฏิเสธบ้างอย่างเหมาะสม แล้วก็ยืนหยัดในคุณค่าของตัวเราเองเนี่ย มันเหมือนเป็นกรอบป้องกันชั้นดีเลยค่ะ ที่จะไม่ให้เราให้ให้ไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายไม่เหลืออะไรเลยจริง ๆ
สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญที่เราได้จากการคุยกันเรื่องนี้ ก็คือการหาจุดสมดุลนะครับ ระหว่างการที่เรามีเมตตาอยากช่วยเหลือคนอื่น กับการที่เราต้องตระหนักรู้แล้วก็ปกป้องพื้นที่ของเราเองด้วย การเข้าใจจุดอ่อนหรือรูปแบบความคิดพวกนี้ที่เราคุยกันไป ก็น่าจะเป็นก้าวแรกที่ดีมากๆเลยครับ ในการสร้างความสัมพันธ์ที่มัน healthy ทั้งกับคนอื่น แล้วก็ที่สำคัญคือกับตัวเราเองด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วเพื่อจะต่อยอดความคิดจากเรื่องนี้ไปอีกนิดนึงนะคะ มีคำถามหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจ อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปขบคิดกันดูค่ะ คือถ้าเราเห็นแล้วว่าการตั้งขอบเขต การปฏิเสธเนี่ยมันจำเป็นมันสำคัญ เพื่อป้องกันตัวเองจากการถูกเอาเปรียบ แล้วก็เพื่อรักษาความเป็นตัวเองเอาไว้ แล้วอะไรล่ะ คือก้าวเล็กๆก้าวแรกสุดจริง ๆ ที่คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถจะลองทำได้เลยทำได้ทันที เพื่อเริ่มฝึกฝนการสร้างขอบเขตนั้นๆ แม้ว่าตอนแรกมันอาจจะรู้สึกฝืนๆ ไม่ชินหรืออึดอัดใจมากๆก็ตามไอการกระทำเล็กๆ ที่ว่าเนี่ย มันอาจจะเป็นอะไรได้บ้างคะในชีวิตประจำวันของเรา
กด subscribe ติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่เราปล่อยคลิปใหม่ เพราะแรงบันดาลใจดีๆ อาจอยู่แค่ปลายนิ้วของคุณ ช่องของเราไม่ได้เป็นแค่ YouTube แต่คือพื้นที่แห่งการแบ่งปันที่คุณคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้